เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
แม่ชุดสวยทุกวันเลย กินแข่งกันค่ะ ไม่เอา
โดดดิโดดไหม โดดดิ โดด สวัสดีจ้าสวัสดีครับ เหมาะสมกันมากเลย เหมาะสมกันมากเลยจ้า โอ้ มี15,000นี่นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่30 1 2 3 4 5ได้อยู่ คุณแม่อย่าลืมเคี้ยวเดี๋ยวอ้วก คืนเลยบอกเพื่อนคืนเลยบอก
คืนมันกับค้าคอตัว
ก็ต้องได้เคี้ยวนะ คนมา เต็มทรงเลยป่ะ
อ่ะ อร่อยมาก พอแล้วอิ่ม กินข้าวเสร็จอ้วกอ้วกออกไปหมดเลยรอบนึงอันนี้น่าจะอยู่
ยินดีค่ะด้วยเหรอ
บอกเขาส่งของมาให้
อ๋อ
มันเบิด
นี่ เหลือแต่รสชาตินั่น แต่รสชาติเดียว วันนี้กินนมยังคะคุณแม่ ไม่ได้กินใช่ไหม กินต้องกินเปลี่ยนนมไปเรื่อยๆเปลี่ยน ไปเรื่อยๆ
แม่ข้างล่างลูกเกดเยอะไหม
กินอันเดิมๆมาได้
เยอะมาก เครื่องแน่นมาก จะกิน
มีน้องแล้วยังสวยอยู่เลยค่ะใช่แล้วค่ะกินน้ำมะพร้าว แก้อ้วกอาการแพ้แถม ผิวลูกดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับมีวิธีแนะนำเยอะเลยค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ใหม่ๆเยอะนะคะ
พี่ดูดีลูก
เมื่อวานคุณพ่อไปดูบอลสนุกอยู่ครับ
มันนี่
คนไปเยอะ
ยาก
ก็เดินไหนคะ
แม่บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าใครเห่าปุ๊บจะต้องเข้าคอกปั๊บเลย โอเคไหม เข้าใจที่แม่พูดใช่ไหม ฮะ
หลองมันทำกัดหนา
เข้าใจใช่ไหม ฮะใครเห่ามีเสียงปุ๊บเข้าคอกทันที understand ฮะไปเลย
ดูหนูดูพี่ธัญญาทุกวันเลยค่ะชาวเมาส์ขอบคุณครับ
นี่ มา go
ดูทุกวันเลย
เก่งทางนิด
เดี๋ยวหาคลิปทำให้ดูทุกวัน
มึงจะเป็นหมากูรู้อยู่ว่ามึงเป็นหมาก็ต้องคู
ทุกคนกดติดตามช่องนี้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้อาจจะเป็นไลฟ์ในการขายของวันนี้ยังไม่ได้ขายของได้สักอันเลยเพราะว่าช่องหลักโดนปิดนะครับ ช่องธัญญาโดนปิดอ่ะปักวันนี้ดีกว่า
โอ้ย ได้ราคาไหนกันนะ
วันนี้จะขายแค่แบบเส้นเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพีซีแล้วก็คอลลาเจน
ว่าคนจะเอาเซตใหญ่อยู่นะตัวเอง
ไม่มีมั้งใช่ไหม
ฝากเซตใหญ่ให้เขาด้วย
ไม่มีให้คนถามเอาเดี๋ยวปักให้
ฮะ
อ่ะขายของกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเซตใหญ่เดี๋ยวคนถามค่อยปักให้ก็ได้ ว่าวันนี้เป็น บางทีคนเป็นลูกค้าใหม่ไงแต่วัน
วันนี้ได้เท่าไหร่คะคอลลาเจนกับ PC
นี้ก็สิ้นเดือนเนาะ สิ้นเดือน คือแบบ คนจะสั่งซื้อเพราะว่าเงินเดือนออกสิ้นเดือนพอดี
โอ้ยรู้แล้วถ้าจะกิน KFC สั่งร้านนี้เลยอร่อยมาก
อร่อยมาก ว่าอร่อยได้ไง
อร่อยจริงไม่แพงด้วย50 บาท
เหรอ <coughs> ราคาอยู่ที่290แล้วก็354
โอ้290
290เด้อ คนแบบว่าอ่านสำหรับคนลาวที่ว่าเขาเป็นหลายเนาะคนที่อยากกินก็สามาร
จากราคาเท่าไหร่
ถซื้อได้เลยในตะกร้าเด้อไทยถ้าอยู่ไทยเด้อถ้าอยู่ลาวอาจจะบ่มีเนาะ หรือว่าอาจจะแบบไปตามหาคอมเมนต์ที่ว่ามีตัวแทนในเดิมเพราะเบอร์ก็ลืมเพื่อน หน้าสดก็สวยของเปรี้ยว
ใส่ซอสเยอะด้วย มันก็เลยอร่อย
หน้าสดก็สวยหอมเปรี้ยวเพื่อบรรเทาอาการอ้วกค่ะ